心态好，一切都好。心态好 ทัศนคติดี 一切都好 ทุกสิ่งดีไปหมด 如果一个人有变保持良好的心态 ถ้าเกิดคนเราสามารถรักษาสภาพจิตใจที่ดีและทัศนคติที่ดี ปุกหลงฮวักแซมิไก่เสือแช่ง ปุกหลงฮวักแซมิไก่เสือแช่ง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา ลองอูเปียงยงกะเคิมหมิงตวยกะจิซิว ลองอูเปียงยงกะเคิมหมิงตวยกะจิซิว สามารถกล้าที่จะไปเผชิญและยอมรับมัน所以人件事无变改变，就选择推开。所以人件事无变改变，就选择推开。ถ้าเรื่องไหนที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็เลือกที่จะปล่อยวางแซ่อ้วเจียกวยติกเก่งสูงลีเก่งมุ้ยหอแซ่อ้วเจียกวยติกเก่งสูงลีเก่งมุ้ยหอชีวิตก็จะราบรื่นขึ้นและดีงามยิ่งขึ้น
ตอนนี้เราจะมีคอร์สเรียนแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ใครที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือทักข้อความเข้ามาได้เลยค่ะ